มีอยู่หลวงน้ำทาหลวงพระบางอยู่แถวเมืองงอยอันนี้
ไอ้นี่กินอะไรกินตัวหอกเลยไอ้นี่นะ
อันนี้ตัวหอกว่ะ
อืม
โอ้ยกินครบหมดเลยเมื่อวานกินตัวนก
เออมันจะกินตัวหอก
กินปลาน้ำน้ำง้อย
ปลาหมู
นี่คือตัวนก หลักฐาน
อืม
<laughs> นี่ปลานี่ปลาบะแมนปลาคิงปลาคิงอ่ะแซ่บ ปลาคิงตัวมันจะมีลายเส้นๆ
ปลาคิงเป็นเป็นแนวใดปลาคิง
อยู่น้ำงอยเดี๋ยวอยู่ก็มาตัวมันใหญ่ตัวใหญ่จำนี่แล้วมันจะมีสีฟ้าฟ้า
อาหารอยู่พี่น่ะ ไปหาอยู่น้ำอู้มาหาอยู่ป่าแล้วก็บ่ได้ซื้อกินเลย
แม่นแต่อาหารดี
เออ
ถ้าไปกรุงเทพนี่แพง
อาหารมันเกิดธรรมชาติเลย
แม่น
แล้ว ในในตลาดในตลาดกับบุมีขาย
อืมตลาดบ่มีขายมีแต่ประกาศ
มีตลาดผักกาด
อ๋อ
ก็เพิ่นขาหมูแล้วก็ซื้อกินหมูตอนนี้
หมูนี่เป็นขาดมือทุกมือบ่แม่
อืม ก็ทุ่งมือก็มาเลาะขายเกินบ่มีตลาดแล้วก็อัน
อื มไม่ต้องไปวางขาย
ป้ายบ่ได้บ่ได้วางขายเพิ่น
บ้านไหนขางัวก็เอามาเลาะขายตามบ้านอ๋อ
เออ บ้านเฮาขาแล้วก็เอามาเลาะขายบ้านเพิ่นขาแล้วมาเลาะขายเฮาถึงซื้อเอาใส่ตัวละตัวแตกๆนี่ก็
อ๋อ ก็เก็บใส่ตู้ไว้ก็ว่าใส่เอาเอาย่างไว้
เออก็ซื้อแล้วก็เอาใส่ตู้แล้วก็กินแต่ละน้อย
แม่นแม่นแม่น บางเมืองเพิ่น
บ่ได้วางตลาดเหมือนเมืองเพิ่นเตอ
บางเมืองเพิ่นสิฆ่าหมูทุกสิบมื้อเนาะ
อืม
ฆ่างัวทุกเดือนตอนนี้แถวเมืองงอยค่อยอยู่นะ